สวัสดีครับ ผมนาย Thewarit Rueangsang ม ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบเอ็ดนะครับเลขที่ใหม่ แต่ถ้าเลขที่เก่าเลขที่สิบสามครับ เอ่อวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีกับอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ โดย จะยกตัวอย่างเป็น esterification ครับ ก็คือการเกิดเอสเตอร์ โดยจะนำ เอ่อ แอลกอฮอล์แล้วก็แอลกอฮอล์ที่มันเป็นแอลกอฮอล์มันเป็นหมู่แอลกอฮอล์ครับ โอ เอช แล้วก็บวกกับ กรดคาร์บอกซิลิก ครับ ก็คือน้ำส้มสายชู รวมกันนี้จะเกิด แล้วก็อันนี้ต้องมีการใช้ตัวเร่งก็คือจะใช้น้ำจะใช้เป็น น้ำมะนาวครับทำให้มันเกิดกลายเป็น เอสเตอร์ขึ้นมาหรือก็คือน้ำหอมขึ้นมาครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้น้ำมะนาวเนี่ยครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะเกิดกระบวนการเอสเตอร์ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีตัวเร่งในการทำปฏิกิริยากันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าทำยังไง Let's go ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่วัสดุอุปกรณ์ได้เลยครับหนึ่ง น้ำส้มสายชูครับ สองแอลกอฮอล์ สาม มะนาวเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาครับ แล้วก็ช้อนกับอุปกรณ์ ทำการผสมครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นน้ำส้มสายชู ตึ๊บ ตึ๊บ กลิ่นก็จะเหม็นๆหน่อยนะครับ ปั๊บใส่ไปช้อนหนึ่งนะครับ สักสองช้อนแล้วกัน ไม่ต้องเยอะครับประมาณหนึ่งช้อนชาได้นะครับ แล้วก็ แอลกอฮอล์ครับ อ๋อลืมเปิดฝา ไปหนึ่งช้อนชาเหมือนกันครับ โอ้ ซองนี้กลิ่นมันจะฉุนใช่ไหมครับแต่เมื่อเกิดกลายเป็น เอสเตอร์หรือเมื่อเราใส่มะนาวลงไปนะครับเพื่อเป็นตัวเร่งในเกิดการเกิดปฏิกิริยานะครับ มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับกลายเป็น น้ำหอมขึ้นมาครับผมคนให้เข้ากันและให้มันทำปฏิกิริยากันนะครับ อืม หอมสดชื่นครับ วิธีทำก็ประมาณนี้นะครับ เราไปเจอกันหน้าอธิบายกันต่อครับผมไปเลย กลับมาแล้วนะครับกับการทำกระบวนการ esterification นะครับ โดยกระบวนการนี้ครับที่สามารถเกิดขึ้นได้ต้องมีตัวเร่งปฏิกิริยาครับ ถ้าเกิดไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยามันก็จะกลายเป็นแค่ เอ่มแอลกอฮอล์ผสมกับน้ำส้มสายชูซึ่งมีกลิ่นกลิ่นฉุนทั้งสองอันครับมันก็จะกลายเป็นกลิ่นฉุนที่ฉุนมากๆครับแต่ถ้าเกิดเราเติมมะนาวลงไปซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยครับจะทำให้มันกลายเป็นเอสเตอร์หรือน้ำหอมขึ้นมาได้โดยกระบวนการนี้ค้นพบเมื่อหลายปีก่อนแล้วครับเป็นเออนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนครับในการค้นพบขึ้นมา ซึ่งเขาได้ผสมการทดลองมั่วๆนี่ครับแบบเหมือนการเทสารกลับแล้วก็เจอสารใหม่ขึ้นมาครับมีกลิ่นหอมขึ้นมาเขาเลยไปศึกษาโครงสร้างโมเลกุลของมัน แล้วก็กระบวนการเกิดของมันโดยเขาจนเขาค้นพบว่ามันเกิดจากการใช้หมู่แอลกอฮอล์แล้วก็หมู่คาร์บอกซิลิกมาผสมกันให้กลายเป็นหมู่เอสเตอร์ครับทำให้ กลายเป็นเอสเตอร์สารใหม่ขึ้นมาหรือก็คือเราเรียกกันว่าน้ำหอมขึ้นมาครับผม โดยเราจะได้ศึกษาต่อไปใน เรื่องของสารอินทรีย์ครับ ขอบคุณครับ